ท่านผู้ชมครับทางกองบัญชาการกองทัพไทยเขามีการสรุปรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเขาก็จะทำแบบนี้เป็นรายวันนะครับก็สรุปรายงานนะครับของวันที่ 20 สิงหาคม สถานการณ์โดยรวมตรวจพบการเคลื่อนไหวของกองกำลังกัมพูชา บางส่วนของชายแดนในบางพื้นที่นะฮะกองกำลังกัมพูชามีพฤติกรรมยั่วยุ มีการข่มขู่รวมถึงตะโกนกล่าวหากองกำลังของไทยว่าพยายามที่จะบุกรุกอาณาเขตของกัมพูชา นี่นะฮะ แล้วก็มีการตรวจพบยานพาหนะทางอากาศ ที่ไม่มีคนขับ 5 คัน พร้อมกับรถบรรทุกหลายคันและยานพาหนะอื่นๆที่เคลื่อนย้ายเข้าไปในพื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อน กองกำลังไทยและกัมพูชายังคงประจำการในตำแหน่งป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็บอกอีกว่า19 สิงหาคมกองกำลังกัมพูชาปิดกั้นทีมผู้สังเกตการณ์ นะฮะ หรือว่า IoT จาก 8 ประเทศอาเซียนในการเข้าพื้นที่ชายแดนที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานีโดยอ้างว่าไม่ได้แจ้งขนาดของตัวแทนล่วงหน้า การกีดขวางนี้เกิดขึ้นแม้ว่าการปรับใช้ของ IoT ได้ดำเนินการตามกรอบการหยุดยิงที่ตกลงกัน นี่นะฮะเราก็พิจารณาว่าการกระทำแบบนี้ไม่เคารพทีมผู้สังเกตการระหว่างประเทศ นะฮะ สังเกตการประเทศไทย แล้วก็บอกว่า ทีของเขาเนี่ยเราก็ไม่เคยขัดขวางแต่ของเราเนี่ยดันขัดขวางแบบนี้นะฮะแล้วก็รายงานด้วยว่ากองกำลังของไทยไปค้นพบวิดีโอของทหารกัมพูชาที่สั่งการติดตั้งระเบิด PMN2 นี่นะฮะอย่างที่เราทราบกัน เรื่องที่ ทหารของ กัมพูชาพยายามจะ ขัดขวาง การเข้าไปดูพื้นที่ของคณะ IoT เนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่าผู้ช่วยทูต ทหารของมาเลเซียซึ่งก็อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยนะฮะ ได้ออกมาบอกนะครับว่ารู้สึกเสียใจอย่างมากต่อพฤติกรรมของทหารกัมพูชาเพราะเป็นการกระทำที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะฮะ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่ามีหลักฐานชัดเจนทั้งในเรื่องของการใช้ระเบิด การใช้โดรนรวมถึงการบิดเบือนข้อเท็จจริงด้วยการสร้างข่าวปลอมเผยแพร่ในสื่อแล้วก็ในโซเชียลมีเดีย นี่นะฮะทางกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย ได้เอาคำพูดของผู้ช่วยทูตมาเลเซียนั้นเอามาเผยแพร่ด้วยว่า ทหารของ กัมพูชาออกมาแบบนี้เนี่ยคือคุณไม่มีความเป็นมืออาชีพ
ใช่
ใช่ไหมจะมาอ้างว่าเมาเหล้ามันฟังไม่ขึ้น นะ
ไม่เคารพต่อหลักการทางการทูตขั้นพื้นฐาน
ใช่
แม้จะอยู่ต่อหน้าคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศที่เดินทางมาเพื่อสังเกตการอย่างเป็นทางการคุณก็ไม่เคารพนะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงการกระทำโดยบังเอิญของทหารคนใดคนหนึ่งที่อ้างว่าเมาสุราแต่มันคือพฤติกรรมที่เป็นระบบของกองทัพกัมพูชานี่ฮะ คือมันเป็นแบบนี้แหละกองทัพคุณมันจะเป็นแบบนี้แหละอย่ามาอ้างว่าคนนี้เมานะ
มันเป็นแบบนี้
นี่ท่านผู้ชมฮะแล้วก็ ข่าวเมื่อวานนี้นะครับ ที่ คุณวิทยานะฮะ เป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก ภัยสงครามนะครับ แล้วก็ ไม่ได้รับการเยียวยาตามที่รัฐบาลได้ประกาศเอาไว้คุณวิทยาเนี่ยบอกว่าช่วงที่อพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแต่ละคนก็เป็นห่วงบ้านมากตอนนั้นเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงนะเพราะปล่อยทิ้งไว้ตามลำพังแม้เจ้าหน้าที่ศูนย์พักพิงจะไปช่วยดูแลบ้านและดูแลสัตว์เลี้ยงให้แต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีจนกระทั่งทราบว่าเอาละรัฐบาลประกาศให้งดเก็บค่าน้ำค่าไฟและน้ำประปานี่นะฮะเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการสู้รบเป็นเวลาสัก2 เดือนพอวันนี้กลับมาที่บ้านนี่ฮะโชว์บิลค่าไฟ 2,000 กว่าบาท ท่านผู้ชม
อ้าว
แกก็เลยตกใจไปอ้าว โอ้โห ไม่มีเงินจ่ายหรอก ไม่รู้ว่าการไฟฟ้าจะมาตัดไฟตอนไหนนะครับล่าสุด ท่านผู้ชมฮะล่าสุดนั้น ทาง คุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทย ได้โพสต์เอกสารชี้แจง จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมข้อความชี้แจงผ่านสื่อออนไลน์ว่า ยืนยันรัฐบาลมีข้อสั่งการเรื่องการงดเว้นเก็บค่าไฟค่าน้ำในพื้นที่นะครับ ที่ประกาศเป็นพื้นที่อพยพไปแล้วดังนั้นจะไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนะครับส่วนในเชิงการดำเนินการอาจจะมีความคลาดเคลื่อนของขั้นตอนการปฏิบัติการต้องขออภัยผู้ประสบปัญหาทุกท่านครับ นะครับทั้งนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำหนังสือชี้แจงออกมาแล้วเพื่อให้ความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนนะครับถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ที่ต้องอพยพคือพื้นที่ที่ประกาศนะฮะเป็นพื้นที่ประสบภัยนั้นท่านไม่ต้องจ่ายค่าน้ำและค่าไฟแน่ๆนะฮะแต่ที่ เลขารัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่ามันอาจจะมีบินไปอ่ะ อันนั้นก็เป็นความคลาดเคลื่อนหรือว่าเป็นความลักลั่น คือส่งไปแล้วประมาณนั้นนะฮะหรือไม่งั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำไปตามขั้นตอน ไม่ต้องจ่ายนะฮะ2 เดือนฮะกรกฎาคมกับสิงหาคมฮะ นี่
ดีฮะ
และวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ วันนี้ทางคณะรวมพลังแผ่นดินเขาจะไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภานะฮะก็จะไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาล่าสุดนั้นก็มีพี่น้อง ชาวจังหวัด สงขลานะฮะขึ้นรถไฟมาจะไปร่วมชุมนุมด้วยนะครับขึ้นรถไฟมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้ตอนเย็น มีรายงานข่าวว่า พี่น้อง ชาวอำเภอหาดใหญ่สงขลานะฮะหาดใหญ่ด้วยนะฮะประมาณ100 คนได้ฮะ100 คนขึ้น ไปรอขึ้นรถไฟขบวนรถเร็วที่172ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ครับเพื่อไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดินที่หน้าสภาในวันนี้ 21 สิงหาคม โดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้เตรียมน้ำดื่มอาหารกระเป๋าเสื้อผ้าติดตัวไปด้วยครับ นี่ แบบเห็นไหมทันทีที่รถไฟขบวนนี้เทียบชานชาลาพบโอ้โห ชาวจังหวัดยะลาชาวจังหวัดปัตตานีซึ่งโดยสารอยู่บนรถไฟก็โบกสะบัดธงชาติไทย
เออ
เพื่อต้อนรับกลุ่มผู้ชุมนุมชาวสงขลา คือ มีกลุ่มผู้ชุมนุมมาจากยะลามาจากปัตตานีแล้ว
อืม
<laughs> นี่ฮะเห็นไหมฮะ
เขานั่งมาก่อนแล้วใช่ไหม
โบกธงมาเลยโบกธงนี่
มาเจอกัน
คนใต้นี่แบบสุดยอดจริงๆนะ เห็นไหม
อืม
โอ้โห นี่ขบวนนี้แหละฮะ เดี๋ยวฟังเสียงของพี่คนหนึ่ง เป็นชาวอำเภอสะเดาไม่ได้หาดใหญ่นะฮะที่ร่วมขบวนมาด้วยนะฮะ
ไปคัดค้าน MOU เราไม่เอาค่ะไม่สมควรมีไว้เพราะมันเอาเปรียบประเทศชาติเอาเปรียบประชาชน
อืม
พวกเราทุกคนรักชาติจึงได้ไปกันค่ะ
ครับวันนี้ไปกันกี่คนนะวันนี้
ไปกันสองคัน สองขบวนสองตู้ค่ะสองตู้
สองตู้ใช่ไหม ครับ
รถเหมาตู้ไปสองตู้ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นคนในสงขลาหมดเลยใช่ไหมครับ
สงขลาค่ะจังหวัดสงขลาอยู่อำเภอสะเดาค่ะถ้าเราไม่คัดค้านมันต่อไปลูกหลานเราจะไม่มีที่อยู่
ครับ
อย่าไปคัดค้าน
นี่พี่อำนวยนะฮะ
อืม
พี่อำนวยนะครับมาจากสะเดาครับหนึ่งในผู้ชุมนุม ที่มาเนี่ยนะฮะมีเป้าประสงค์คือจะมากดดันนะครับ จะมากดดันให้ยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 ด้วยเนื่องจากว่าเราเนี่ยเสียเปรียบกัมพูชา จะไปคัดค้าน MOU ตรงนี้เราไม่เอาค่ะไม่สมควรจะมีไว้เพราะมันเอาเปรียบเรานะครับ นี่ วันนี้ที่หน้ารัฐสภานะครับ แล้วก็พี่น้องทาง สงขลายะลาปัตตานีน่ารักมากโอ้นี่ช่วยขนของให้ด้วยเดี๋ยวนี้ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมามานั่งด้วยกันมา นะ มีอาหารไปด้วยนะครับ
อืม
ถ้าไปที่หน้ารัฐสภาแล้วไปถามหาพี่เล็กได้นะพี่เล็กสุราษฎร์
อยู่ที่นั่นเหรอฮะ
ใช่ครับพี่เล็ก
<laughs>
ตอนนี้เตรียมข้าวเหนียวหมูปิ้งเนื้อทอดไปแจก
เหรอ
แม่แกสุดยอดจริงๆ พี่เล็กก็คนใต้นะคนสุราษฎร์ธานีนะฮะ
เออเออ
อืม
มีการตั้งเวทีแล้วด้วยนี่ใช่ไหม
ได้
เห็นมีตั้งเวทีย่อมๆแล้วนะครับ
เออ
ที่รัฐสภานะฮะ ก็ไปแล้วก็คงจะ รอดูในวันนี้เลยแหละ
ครับ
ว่าแพทองธารจะไปที่ศาลด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
นี่นะฮะ
อืม
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคุณแม่คนหนึ่งชื่อคุณสุภลักษณ์ แม่ของเด็กผู้หญิงอายุ16ซึ่งทำงานอยู่ที่ชลบุรี คุณแม่เนี่ยไป หน้าด่านนะฮะหน้าด่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่อรัญญประเทศสระแก้ว ไปขอร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือลูกสาวของตัวเองพร้อมกับเพื่อน
อืม
รวมแล้ว4คน
อืมอืม
ทั้ง4คนนี้เนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะอายุต่ำสุดก็13ขวบ อายุมากสุดก็คือ16นะฮะ ชื่อน้องไอเดียอายุ16แล้วก็มีอีก2คนซึ่งเป็นเพื่อนกันอายุ15แล้วก็เด็กที่สุดก็คืออายุ13ทั้ง4คนนี้เนี่ยถูกหลอกว่า ให้ไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีทำ3วัน5วัน จะได้เงิน 5,000 เสร็จแล้วปรากฏว่าคนที่หลอก ไม่ได้พาไปที่ชลบุรีพาไปที่สระแก้ว
เออ
เด็กเริ่มไหวตัวทันแต่ก็ยังถูกหลอกอีกจนกระทั่งถูกหลอกข้ามไปฝั่งกัมพูชา นี่นะฮะ คุณตำรวจเนี่ยได้รับการประสาน แล้วก็ที่สุดแล้วก็ขอความช่วยเหลือล่าสุดสามารถช่วยเหลือเด็กทั้ง4คนกลับมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ เนี่ยนะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยพ่อแม่แล้วก็ญาติของเด็กทั้งหมดประมาณ12คนญาติๆด้วยนะฮะ มารอรับตัวเด็กกลับบ้าน คุณสุภลักษณ์แม่ของเด็กอายุ16เนี่ยบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยนะฮะลูกทักมาว่าให้ช่วยเติมเงินให้หน่อยจะขอเงินติดตัวไปทำงานโอนไปให้ลูก30 บาท
อืม
นะฮะคุยกันจนถึง2 ทุ่ม เด็กก็เงียบหายไปจนถึง5 ทุ่ม พอเกือบเที่ยงคืนน้องทักมาว่าแม่หนูโดนหลอกมาเขมร น้องบอกว่าเขามาส่งที่ป่าข้างทาง แล้วก็ส่งพิกัดมาให้ก็เลยถามว่า ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงใครพาไป นะฮะน้องคนนี้เขาก็เล่าว่ามีคนชวนไปทำงานที่ชลบุรี
เออ
3 วัน 5 วัน ได้เงิน 5,000 พอจะถึงชลบุรีไอ้คนที่พาไปบอกว่าเปลี่ยนละต้องไปทำงานที่สระแก้ว นะฮะพอถึงสระแก้วลงจากรถเขาก็ถามว่าคนไหนจะข้ามประเทศ ซึ่งปรากฏว่าไม่มีเพราะเขาจะไปทำที่ชลบุรีเขาถูกหลอกมา
อืม เออ
นี่นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มีชาวบ้าน พาไปนอนที่โรงแรมใกล้กับด่านปอยเป็ด เนี่ยตอนแรกก็เชื่อว่าอ๋อนอนโรงแรมเดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็จะพากลับมาส่งที่บ้าน เพราะว่าเขาไม่อยากจะไปทำงานที่สระแก้วซะหน่อย
อืม
ปรากฏว่า พอถึงตอนเช้า นี่ น้องทักมาว่าตอนนี้อยู่เขมรแล้วแม่ ถูกเขาหลอกไปที่นั่น อยู่ในโกดังมีคนอยู่เต็มเลยมีคนไทย20กว่าคนเขาพามาขังเอาไว้ออกไม่ได้โอ้โหเท่านั้นแหละ แม่ก็เลยต้องไปที่ด่าน
อืม
ให้มีการช่วยเหลือแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็ประสานกันจนกระทั่ง ช่วยเหลือมาได้แต่ระหว่างนั้นเนี่ยน้องก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะฮะ แม่บอกว่าก็เลยแนะนำให้ทำตัวเนียนๆทำตัวเนียนๆไปก่อนเหมือนว่าเราอยากมาทำงานถ้าเขาให้เปิดบัญชีแล้วเปิดไม่ได้ก็จะมีการขายต่อไปอีกทอดหนึ่ง นี่นะฮะจุดที่ตั้งของโกดังนี้อยู่ตรงข้ามกับอำเภอโคกสูง น้องเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ประมาณ20คน นั่งนั่งนอนนอน คือเดิมทีเนี่ยน้องคนนี้ทำงานอยู่กับบ้านย่าแล้วครอบครัว
อืม
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่ง ทำงานกับญาติวันหนึ่งก็ได้200 บาททำ4 ทุ่มถึงตี 2แต่ไปเจอ Facebook มีคนทักมาชักชวนไปทำงาน3 วัน 5 วันได้ 5,000 ก็เลยสนใจ เลยชวนเพื่อนไปรวมแล้ว4 คนสุดท้ายแล้วถูกหลอก ยังดีนะช่วยกลับมาได้
เออ
ยังดีนะช่วยกลับมาได้เพราะว่าระหว่างที่ถูกหลอกเนี่ยเขาก็พยายามติดต่อส่งข้อมูลส่ง location ให้แม่ตลอด โอ้โห นี่ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วด้วยนะ
ใช่ เร็วมากโอ้โห เรื่องการหลอกลวงแรงงานเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ มันมีคดีที่ แรงงานชาวอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์166 คนก่อนหน้านี้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.พุทธไทยสงฆ์ให้เอาผิดนางสาวออยผู้หญิงคนนี้อายุ 28 ปีนะครับแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสถานทูตออสเตรเลียร่วมกับพ่อ ซึ่งเป็นอดีตรองนายกอบต.แม่ตายายแฟนและอดีตรองปลัดอบต.รวม7คน หลอกลวงจะพาไปทำงานภาคเกษตรและโรงแรมที่ออสเตรเลียอ้างว่ามีค่าแรงสูงถึงหลักแสนบาท เรียกเก็บค่าดำเนินการจากแรงงานที่หลงเชื่อ166 คนนี้เก็บคนละ 60,000 ถึง 120,000 ท่านผู้ชมฮะ รวมเป็นมูลค่าที่ได้ไปนั้น10 กว่าล้านสุดท้าย แรงงานทั้งหมดถูกลอยแพครับ ไม่ได้ไปทำงานที่ออสเตรเลียตามที่นางสาวออยกล่าวอ้าง 22 มกราคมปีนี้ตำรวจสภ.พุทธไทยสงฆ์ จับนางสาวออยได้ นะครับจับได้ ตามหมายจับศาลจังหวัดบุรีรัมย์ในความผิดร่วมกันหลอกลวงผู้อื่นว่าสามารถหางานหรือสามารถส่งไปทำงานต่างประเทศได้และเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมฮะ20 สิงหาคม ศาลนะครับ ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ตัดสินพิพากษานางสาวออยนะครับมีความผิดทุกกระทงรวม166 กระทงเป็นเวลาจำคุกนะฮะ830 ปี จำเลยให้การรับสารภาพก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกเพียงแค่332 ปีกับ996 เดือน นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ คือผู้เสียหายเยอะ166 คนเนี่ย คนละ1กระทง1กระทง1กระทงถ้าศาลตัดสินว่าคุณผิดทุกกระทง คุณก็นับไป นะ ลดโทษจำคุกกึ่งหนึ่งเหลือ332 ปีกับอีก996 เดือนแต่ตามประมวลกฎหมายอาญาลงโทษสูงสุดได้ไม่เกิน20 ปีก็เหลือจำคุกนางสาวออย20 ปีและต้องชดใช้ค่าเสียหาย 10,790,000 บาทนะครับทรัพย์สินบางส่วนก่อนหน้านี้ของผู้หญิงคนนี้ก็ถูกอายัดไว้แล้วเรียบร้อย และยังต้องจัดการกับอีก6 คนที่เหลือฮะที่ร่วมขบวนการด้วยนี่คนนี้ฮะนางสาวออย ไปหลอกลวงแรงงาน
อืม
เก็บเงินเขาคนละ 60,000 70,000 80,000 จนถึง 120,000 บอกว่ามีงานทำที่ออสเตรเลียแล้วไม่มีงานจริง คนพวกนี้ถ้าแห่กันมาแจ้งความตามความที่ปรากฏนั้นคุณก็เตรียมตัวตายได้เลยฮะ โอ้โห คือคนละหนึ่งกระทงหนึ่งกระทงหนึ่งกระทงเนี่ยคุณแย่แล้ว
อืมอืม
นะฮะ นี่ติดคุกไปนะฮะ
นี่นะ ถ้าว่าจนถึงวันนี้เนี่ย ทางรัฐบาลจีนยังมีการควบคุมตัว กลุ่มที่เป็นเรียกว่าจีนเทาบ้างหรือคนที่ถูกหลอกไปทำงานที่เมียนมาบ้างกลับประเทศของเขานะฮะเมื่อวานนี้ที่สนามบินนานาชาติแม่สอดจังหวัดตากรัฐบาลจีนส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสถานทูตรวมถึงตำรวจสากล30 กว่าคน เข้ามาควบคุมการดำเนินการควบคุมตัวชาวจีน 94 คน นะฮะขึ้นเครื่องบินโดยสารสายการบิน Southern China ที่สนามบินนานาชาติแม่สอดนะครับปลายทางอยู่ที่สนามบิน ของจีน นี่นะฮะ ที่รัฐบาลเมียนมาพร้อมด้วยกองกำลัง BGF ได้ทำการจัดส่งชาวจีนล็อตสำคัญอีกครั้งหนึ่ง มีชาวจีนที่เป็นหมายแดงหมายจับ 14 คน เป็นผู้ชาย 13 แล้วก็เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งแล้วก็มีผู้ร่วมขบวนการอีกประมาณสัก 80 คนนี่นะฮะ ก็เราคงจะจำชื่อผู้ชายคนนี้ได้หลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคง และสาธารณะของจีนนะครับนี่นะฮะทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การกำกับของ ผู้ช่วยคนนี้หลิวจงอี้ที่ประสานไปที่เมียนมาให้ส่งตัว คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอาชญากรรมต่างๆนะครับจำนวน100 คน นี่เพื่อส่งกลับไปที่จีน แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปคัดแยกอีกทีคนไหนถูกหลอกคนไหนถูกดำเนินคดีก็ว่ากันไปนะครับ การส่งชาวจีนทั้งหมดในครั้งนี้รัฐบาลจีน ค่อนข้างจะใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากทั้งชายและหญิง ขับรถติดตามการขึ้นรถโดยสารจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2มาที่สนามบิน โดยกลุ่มบุคคลสำคัญ14คน ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนจนถึงสนามบิน ต้องถอดรองเท้าถอดเสื้อคลุม ให้ใส่แต่กางเกงขาสั้นเท่านั้น นี่นะฮะ ทางการเมียนมาเนี่ยนะจะมีการส่งชาวจีนอีกหมื่นกว่าคนนะฮะหมื่นกว่าคนก็ทยอยส่งตามจุดต่างๆที่ใกล้ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอพบพระบ้าง ที่อำเภอแม่สอดบ้างเพื่อนำตัวกลับไปที่จีนนะฮะซึ่งอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการควบคุมตัวตามอาคารต่างๆของฝั่งเมียวดีเมียนมา ที่เป็นแหล่งพักอาศัยของกลุ่มจีนเทา
เออ
จำได้ฮะตอนที่ คุณหลิวจงอี้
อืม
เข้ามาที่ไทยแล้วก็เร่งดำเนินการเกี่ยวกับการปราบปรามพวก
อืม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งเมียนมาที่หลอกชาวจีนไปทำงาน
เออ
ตอนนั้นเข้ามาแบบเด็ดขาดมาก
อืมอืม
นะแล้วก็พูดถึงเรื่องตัดน้ำตัดไฟ จนกระทั่งนำไปสู่การตัดน้ำตัดไฟของไทย
อืม
และตัดวันไหนตัดก่อนวันที่แพทองธารจะเดินทางไปเยือนจีนเพียงแค่วันเดียว
เออ
นะฮะเพียงแค่วันเดียวคือพูดก็พูด เรา เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถึงขั้นกล้าตัดน้ำ ตัดไฟ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางฝั่งเมียนมาได้ก็เพราะ การเคลื่อนไหวของจีนนะ
เออใช่
การเคลื่อนไหวของจีนซึ่งนำโดยคุณหลิวจงอี้นี่แหละ
อืม
ไม่งั้นเราก็ไม่ได้ทำ
ตอนนั้นมันมีเรื่องกรณีดาราด้วยแหละ
ซิงซิงใช่ไหม
นะเออ โอ้โหหลายเรื่องนะฮะ
ใช่ มีซิงซิงแล้วก็มีคนอื่นด้วยจนจีนเขาทนไม่ไหวฮะเขาต้องมาเอง
ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้ว
คือต้องมากำกับเอง
ทุกวันนี้ยังส่งชาวจีนกลับประเทศอยู่เลยนะ
เออ
จนถึงตอนนี้นะ
อืม
แล้วฝั่งนู้นยังมีอีกเป็นหมื่นโอ้โห
อืม
ไอ้หมื่นคนเนี่ย คนที่ถูกหลอกก็มี คนที่เป็นแก๊งจีนเทาแล้วก็ไปตั้งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มี
ใช่ใช่สมัครใจก็มี
ไอ้ชุดหลังเนี่ยต้องถูกดำเนินคดี
ใช่ ส่งกลับไปที่ประเทศจีนเนี่ยรับโทษหนักแน่ฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ